สมาทานศีลจาก
ป่าวังน้ำเย็น
พระเจ้าคุณท่านนะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับ ผู้ที่ประสงค์จะเข้ารับสมาทานศีลแปดนะครับ ร่วมงานพุทธาภิเษกนะครับ คืนนี้นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ได้เวลาแล้วนะครับ จับจองหาที่นั่งให้ที่เหมาะเลยนะครับ เพราะว่าเราจะสมาทานศีลทั้งคืนนะครับ วันนี้พุทธาภิเษกทั้งคืนนะครับ เริ่มสวดพุทธมนต์เวลา 2 ทุ่มนะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับ ญาติธรรมทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมงานพุทธาภิเษกในคืนนี้นะครับ ทำถึงสว่างนะครับ วันนี้นะครับ แล้วท่านก็จะลาสิกขาประมาณตี 5 นะครับ ไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ เราไม่มีลงทะเบียน เชิญเลยนะครับ ที่จะรับสมาทานศีลแปดนะครับ ก็เชิญหาจับจองที่นั่งนะครับ บริเวณอุโบสถนะครับ ข้างๆนะครับ เราเตรียมสถานที่ไว้ให้ทุกท่านนะครับ และผู้มีใจศรัทธาทุกท่านนะครับ และญาติกาโยมทุกท่านนะครับ ถึงเข้าร่วมพิธีนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ ได้เวลาแล้วครับผม
ขอ